สวัสดีค่ะ Aroi by Aoi หรือ Aroi by Aoi นะคะ หิวแล้วค่ะเพื่อนๆ ก็เลย เอ๊ะ จะทำอะไรกินดี พอดีมีไส้กรอกนะคะที่ซื้อมานะคะ ก็เลยจะมาผัดข้าวผัดค่ะ มาทำข้าวผัดไส้กรอกกันค่ะ อันนี้นี่หั่นไปแล้วสองชิ้นนะคะ นี่จะหั่นหมดเลยค่ะ เราเน้นไส้กรอกค่ะเพื่อนๆ ซึ่งเป็นอาหารที่ถ้าอยู่ที่เมืองไทยนะคะ เวลามีงานหรือว่าโรงเรียนอะไรอย่างนี้นะคะ ก็คือเราจะเห็นบ่อยนะคะ ข้าวผัดไส้กรอก เป็นพวกไส้กรอกแดงอะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้นี่จะหั่นเป็นลูกเต๋าค่ะ อาหารเบสิกเบสิกนะคะ ข้าวผัด มะเขือเทศนี่ก็จะหั่นเป็นลูกเต๋านะคะ ต้นหอมค่ะ นี่จะใช้ไข่แค่สองฟองนะคะ ก็กระเทียมค่ะ สักนิดนึงค่ะ โอเค เตรียมเครื่องเสร็จแล้วนะคะ แล้วก็ไปผัดข้าวกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเลยค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันค่ะเพื่อนๆ ไม่ต้องเยอะมากนะคะ ค่ะ เสร็จแล้วเราก็กระเทียมค่ะ ลงไปเลยค่ะ กระเทียมลงไปแล้วก็ต่อด้วยไส้กรอกเลยค่ะ หรือจะเอาไปทอดก่อนก็ได้นะคะ แต่นี่นี่จะใช้วิธีรวนๆกับน้ำมันกับกระเทียมเอาค่ะ เดี๋ยวเราผัดไส้กรอกให้เขาสุกหรือเหมือนกับเริ่มเหลืองนะคะ ซึ่งก็เหมือนคล้ายๆกันกับเอาไปทอดนั่นแหละค่ะเพื่อนๆค่ะ พอเรารวนนะคะ หรือผัดเขาได้สักแป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็ใส่หอมค่ะลงไปเลยค่ะ แล้วก็ผัดกับหอมอีกนะคะ ค่ะ ผัดหอมสุกประมาณนึงนะคะ นิดนึงแล้วก็ตอกไข่เลยค่ะ อันนี้ขึ้นอยู่ที่ว่าจะใส่กี่ใบก็ได้นะคะ แล้วแต่ปริมาณข้าวนะคะ เสร็จก็ใส่ข้าวค่ะเพื่อนๆลงไปเลย อันนี้เป็นข้าวที่นิกแช่เย็นไว้นะคะ ก็ใส่ถุงไว้ค่ะ ทานไม่หมดก็ได้ทานอีกค่ะ มะเขือเทศค่ะ ใส่ลงไปเลยค่ะ เสร็จเรามาปรุงเลยค่ะ น้ำตาลทรายค่ะ หนึ่งช้อนชาค่ะ ผงปรุงรสค่ะ หนึ่งช้อนชา พริกไทยค่ะ โรยเลย ให้หอมๆค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ กะเอานะคะเพื่อนๆ อย่าเพิ่งใส่เยอะนะคะ ไม่พอเดี๋ยวเราเติมได้ค่ะ ตามสไตล์นิกนะคะ แล้วก็คนเลยค่ะ ข้าวผัดเน้นไส้กรอกนะคะเพื่อนๆ พอเราคลุกเข้ากันแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็ชิมดูหน่อยค่ะว่าเราจะต้องเติมอะไรเพิ่มไหมค่ะ อืม อร่อยแล้วนะคะเพื่อนๆ ถ้าเกิดคุณชอบเค็มหรือต้องการพริกน้ำปลาเพิ่มก็ค่อยทำเพิ่มนะคะ แต่รสชาติกำลังดีแล้วค่ะ ขั้นตอนสุดท้ายค่ะ ต้นหอมค่ะ ลงไปเลย คลุกคลุกคลุกก็เป็นว่าอัน เป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเพื่อนๆ พูดผิดพูดถูกนะคะเพื่อนๆ ปิดไฟเลยค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ข้าวผัดไส้กรอกของนิกง่ายๆค่ะ เมนูง่ายๆ รวดเร็วทันใจด้วยค่ะ คลิปนี้ก็ลาไปก่อนค่ะเพื่อนๆ สวัสดีค่ะ